บรรยากาศ ขอบคุณ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบก็สวยงามนะครับผมบรรยากาศ <coughs> บัวสวยงามมากเลยนะครับ ทุ่งดอกบัว บ่าวต้อยก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับเพิ่งมาเห็นทุ่งดอกบัวสีชมพูเต็มเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศท้องฟ้ายามเช้านะครับ วิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม พระอาทิตย์นะครับ ทุ่งดอกบัวสีชมพู ดูนะครับ ทุ่งดอกบัว บรรยากาศนะครับดอกบัว บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบก็สวยงามนะครับผมบรรยากาศ <coughs> ทุ่งดอกบัว บ่าวต้อยก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับเพิ่งมาเห็นทุ่งดอกบัวสีชมพูเต็มเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับดอกบัวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ครับผม สวยงามมากเลยนะครับดอกบัวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ครับผม วันนี้บ่าวต้อยพามาชม ดอกบัวนะครับผม ดอกบัวสวยมากเลยนะครับ ดอกบัวสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทุ่งดอกบัวนะครับผมเนาะน่าจะเป็นทุ่งนะครับที่รับชมคลิปให้บ่าว ทุ่งดอกบัว บรรยากาศนะครับดอกบัว บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับผม บรรยากาศท้องฟ้ายามเช้านะครับ วิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม พระอาทิตย์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดอกบัวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ครับโอ้ บรรยากาศ สีชมพูเต็มทุ่งเลยนะครับ สีชมพูสวยงามมากเลยนะครับผม วันนี้บ่าวต้อยปั่นจักรยานนะครับทุ่งดอกบัวครับ พระอาทิตย์ยามเช้าๆนะครับ สวยงาม บัวสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศ สีชมพูเต็มทุ่งเลยนะครับ สีชมพูสวยงามมากเลยนะครับผม วันนี้บ่าวต้อยปั่นจักรยานนะครับ บรรยากาศ สีชมพูเต็มทุ่งเลยนะครับ สีชมพูสวยงามมากเลยนะครับผม วันนี้บ่าวต้อยปั่นจักรยานนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดอกบัวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ครับโอ้ครับ ปั่นจักรยาน พามาชมวิวธรรมชาติ บรรยากาศนะครับ ดอกบัว บรรยากาศยามเช้าๆ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับผม ดอกบัวสวยมากเลยนะครับ วันนี้บ่าวต้อยพามาชม ดอกบัวนะครับผม ทุ่งดอกบัวสีชมพูเต็มท้องแม่น้ำเลยนะครับ นะครับที่รับชมคลิปให้บ่าว ทุ่งดอกบัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ท้องฟ้าสวยงามนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ท้องฟ้าสวยงามนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบก็สวยงามนะครับผมบรรยากาศ <coughs> ทุ่งดอกบัว บ่าวต้อยก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ เพิ่งมาเห็นทุ่งดอกบัวสีชมพูเต็มเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศ ขอบคุณดอกบัว บ่าวต้อยก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ เพิ่งมาเห็นทุ่งดอกบัวสีชมพูเต็มเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อาจสวยงามนะครับ ดอกบัว ท้องฟ้ายามเช้าๆ ทุ่งดอกบัวนะครับ ที่รับชมคลิปให้มา ทุ่งดอกบัว อันนี้ก็น่าจะเป็นทุ่งดอกบัวนะครับผมเนาะ น่าจะเป็นทุ่ง ต่อไปก็จะถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศท้องฟ้ายามเช้านะครับ วิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม พระอาทิตย์นะครับ ทุ่งดอกบัวครับ พระอาทิตย์ยามเช้าๆนะครับ สวยงาม บัวสวยงามมากเลยนะครับ นะครับ ที่รับชมคลิปให้มา ทุ่งดอกบัวครับ ปั่นจักรยาน พามาชมวิวธรรมชาติ บรรยากาศท้องฟ้ายามเช้านะครับ วิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม พระอาทิตย์นะครับ ทุ่งดอกบัวสีชมพูเต็มท้องแม่น้ำเลยนะครับ พาชมวิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ดอกบัวริมทาง บรรยากาศท้องฟ้ายามเช้านะครับ วิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม พระอาทิตย์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ท้องฟ้าสวยงามนะครับผม ทุ่งดอกบัวสีชมพู ดูนะครับ ทุ่งดอกบัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบก็สวยงามนะครับผม บรรยากาศ <coughs> บรรยากาศท้องฟ้ายามเช้านะครับ วิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม พระอาทิตย์นะครับ ครับ ปั่นจักรยาน พามาชมวิวธรรมชาติ ทุ่งดอกบัวสีชมพู ดูนะครับ ทุ่งดอกบัว บัวสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ ดอกบัว บรรยากาศยามเช้าๆ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ดอกบัวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ดอกบัวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ท้องฟ้าสวยงามนะครับผม ทุ่งดอกบัวสีชมพูเต็มท้องแม่น้ำเลยนะครับ ครับ ปั่นจักรยาน พามาชมวิวธรรมชาติ อันนี้ก็น่าจะเป็นทุ่งดอกบัวนะครับผมเนาะน่าจะเป็นทุ่ง พาชมวิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ดอกบัวริมทาง พาชมวิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ดอกบัวริมทาง ทุ่งดอกบัวสีชมพู ดูนะครับ ทุ่งดอกบัวนะครับที่รับชมคลิปให้มา ทุ่งดอกบัว